ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าหากว่า เรานั้นยังคงอยู่ในการเป็นฆราวาส จิตของเราบำเพ็ญปฏิบัติ จนถึงจุดหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่า เราปรารถนาที่จะออกบวชมากๆแล้ว แต่ มันยังไม่สามารถที่จะทำได้ และคนในครอบครัว ก็ไม่อาจเข้าใจได้ ในสิ่งที่เราจะทำ แต่เรา ก็ได้สร้างเหตุ คือ สร้างฐานะความเป็นอยู่ ดูแลทุกคน อยู่ในระดับที่เขาไม่ได้ลำบากอะไรแล้ว เราจึงตัดสินใจว่า จะหนีออกบวช ถ้าเกิดว่าเรา ทำเช่นนั้น เรา จะ ทำในสิ่งที่ ถูกต้องหรือเปล่า พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระยาธรรมเอ่ย ชีวิตของคนเรานั้น มีเส้นทางที่ถูกลิขิต มาแตกต่างกัน และก็มี ความคิดความรู้สึก การตัดสินใจ ที่เราก็สามารถที่จะเลือกได้ ในปัจจุบันนั้น ว่าเราจะทำแบบไหน แก้ไขปลดล็อกตนเองอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกที่จะทำตามเหตุตามผล ตามเหตุของปัจจุบัน ว่าเราจะดำเนิน ไปสู่ทิศทางใด ส่วนเรื่องของการออกบวชนั้น ไม่ว่าเราจะออกบวชในรูปแบบใดก็ตาม ถ้าหากว่าจิตใจของเราแน่วแน่ตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะสร้างที่จะทำความดี และก็จะทำให้ถึงไม่ว่าจะเป็นจะตายยังไง เราก็ต้อง ทำให้ได้ให้ถึง ชีวิตของเราเมื่อสละจากทางโลกแล้ว ทางเดียวที่มีให้เราดำเนินไปก็คือ เส้นทางที่เราจะประสบความสำเร็จในการออกบวช เราจะมุ่งมั่นตั้งใจ ไปให้ถึงความสำเร็จให้ได้มอบกายถวายชีวิตนี้กับ การบวชการบำเพ็ญปฏิบัติ โดยไม่คิดชีวิต ที่เรานี้ได้มาเช่นนี้ เพียงเพื่อให้เราได้บำเพ็ญปฏิบัติกายนี้เป็นสักแต่ว่ากาย จิตเรานำพากายนี้ละทางโลกตายจากทางโลกเพื่อบวชบำเพ็ญ จะเจอหนทาง ไม่เจอหนทางเราก็จะไม่กลับไปอีก เราจะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญไป เราได้เสียเวลาอยู่กับทางโลกมานานแล้ว บัดนี้ชีวิตเหลือเพียงแค่น้อยนิดในการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ยังจะกลับไปหลงไปจมอยู่กับโลกเพื่ออะไร พิจารณาเช่นนี้ มุ่งมั่นตั้งใจ และไม่ถอยหลังอีกแน่นอน เมื่อคิดเช่นนี้ ตั้งใจเช่นนี้ การปฏิบัติบำเพ็ญของเราก็จะถึงซึ่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะออกบวชด้วย วิธีใดก็ตาม พระยาธรรมเอ่ย ลูกจงตั้งใจพิจารณาธรรมเหล่านี้เถิดว่า สิ่งที่หนึ่ง หรือดวงจิตกลุ่มที่หนึ่ง ที่จะต้องออกบวชนั้น มีลักษณะรูปแบบก็คือ อาจจะได้สร้างได้ทำคุณงามความดีจนเติมเต็มแล้วภายในจิตใจ ไม่ว่าสภาวะภายนอก จะมีอะไรมาเป็นเหตุเป็นผล จะมีอะไร มาเป็นข้ออ้าง จะมีอะไรมาขวางกั้นก็ตาม ก็จะไม่สามารถขวางกั้นดวงจิตเหล่านั้นได้เลย เพราะการบำเพ็ญบารมีของเขานั้นเติมเต็มแล้ว ไม่มีเหตุให้เขาจะต้องอยู่กับโลก ไม่มีเหตุให้เขาต้องดำเนินชีวิตไปอย่างฆราวาสอีกต่อไป จิตของเขาบำเพ็ญจน จิตนั้นไม่อาจอยู่กับโลกได้อีกต่อไปจริงๆ เขารุ่มร้อนเร่าร้อน เมื่อจำเป็นต้องฝืนตัวเอง อยู่ในภาวะ ของการเป็นฆราวาสและต้องคลุกต้องจมอยู่ กับภาระหน้าที่สิ่งต่างๆมากมาย จิตนั้นบำเพ็ญจนเติมเต็ม เขาจึงไม่อาจ อยู่ในบ้านในเรือนได้ลูก เมื่อไม่อาจอยู่ในบ้านในเรือนได้ ก็จะมีสภาวะของตนเอง ที่ดันจากข้างในออกมา ว่าตนนั้นไม่สามารถอยู่ในที่ตรงนี้ได้แล้ว แต่ละคนก็จึงหาหนทางของตนเอง บางคนก็หักดิบ ด้วยการหนีออกบวชโดยไม่บอกใคร บางคนก็ค่อยๆ ค่อยๆพูด ค่อยคุย ค่อยๆบอกกล่าว กับญาติพี่น้องพ่อแม่ แล้วก็ ออกบวชไป บางคน ก็อาจจะต้องเจ็บต้องป่วย เหมือนคล้ายกับว่า มีสภาวะบีบบังคับให้ต้องออกบวช แต่ว่าแต่ละคนเกิดจาก การบำเพ็ญ ที่มันเติมเต็มได้รอบได้เวลา ต้องหลุดจากโลกเข้าสู่ทางธรรม เพื่อมุ่งสู่เพื่อมุ่งสู่การประพฤติปฏิบัติลูก เพียงแต่การออกบวชของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันเท่านั้น ลูกเอ๋ย ส่วนถ้าเกิดเป็นแบบที่หนึ่ง คือ หนีออกบวชโดยไม่บอกใครเลยนั้น เราก็ต้องพิจารณาดูก่อน ตั้งสติให้ดีตรึกตรองให้ดี พิจารณาดูก่อน ว่าเราทำไปเพราะความฟุ้งซ่านหรือเปล่า หรือทำไป ทำไปเพราะว่าจิตของเรานั้น เข้าใจในธรรมรู้เหตุรู้ผลในการเกิดการเวียนว่ายตายเกิดนี้ ในเวลาที่ต้องเสียและจมอยู่ เข้าใจในธรรมอย่างแจ่มแจ้ง จึงไม่ปรารถนาที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป และที่จำเป็นต้องหนีต้องไม่บอกใครเลยนั้น เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าคนรอบข้างของเรานั้น เขาศีลไม่เสมอกันกับเรา เขาไม่อาจยอมรับได้เขาจะขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้เราบวชแน่นอน คือถ้าเราไม่หนีไม่มีทางได้บวชแน่นอน จึงค่อยว่ากันไปตามเหตุตามผล ตามเหตุตามปัจจัย ของสิ่งที่เรานี่ดำเนินอยู่เผชิญอยู่และจะต้องเผชิญต่อไป พระยาธรรมเอ่ย เมื่อเราดูเหตุดูผลพิจารณาตรึกตรองดีหมดแล้วว่า หากเราไม่เลือกการ หนีออกบวชโดยไม่บอกใครนั้น ไม่มีทางได้บวชจะต้อง จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสตัณหาหากเราอ่อนข้อ ปล่อยให้คนที่มีอำนาจกิเลสตัณหาครอบงำจิตใจจนเต็ม มาครอบงำเราอีกทีหนึ่งโดยข้ออ้างหรือเหตุผลต่างๆมากมาย ก็ไม่จำเป็นต้องทำตามเขา จิตของเรา รู้ตื่นแล้วเราเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด แต่เขายังคงเป็นผู้หลงอยู่ยึดอยู่จมอยู่กับโลก ยังเป็นผู้ถูกครอบงำด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาอยู่ เราจึงไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ อำนาจแห่งกิเลสตัณหามา ครอบงำและพาให้เรานี้ จะต้องเสียเวลาอยู่จมอยู่และทุกข์อยู่ เมื่อเรานี้ได้พิจารณา เห็นแล้วว่าเป็นเช่นนี้ก็ควรที่จะเอาตน ให้ชนะกิเลสตัณหาข้ามให้ได้ เพื่อถึงซึ่งความดีอย่างดีที่สุด คือบรรลุสำเร็จ ในการประพฤติปฏิบัติ แล้วจึงค่อยกลับไปช่วยเหลือชี้ทางบอกทาง แก้ไข ในภายหลัง เช่นนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ผิดอะไร แต่ที่สำคัญคือการบวชนั้น เราจะต้องตั้งใจและทำให้ถึงซึ่งความสำเร็จจริงๆนะลูก ไม่ใช่ หนีออกบวชมา ทำไปสักพักหนึ่งก็เลิกทำและหนีกลับไป ปล่อยให้คนอื่นนั้น เขาได้ดูหมิ่น ในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็น ถ้าไม่แน่ใจ ไม่แน่วแน่พอ ก็อย่าทำลูก ค่อยๆทำไปให้ถึงจุดที่มันเต็มจริงๆของการทำความดี และปล่อยให้เหตุปัจจัยจัดสรรให้เป็นไปดีกว่า ลูกเอ๋ย ถ้าหากว่าเราพิจารณาดูแล้ว คนในครอบครัวของเรา เขาต่างก็ พร้อมที่จะน้อมอนุโมทนาบุญกับเรา เมื่อในสิ่งที่เราตัดสินที่จะทำอะไร ในสิ่งที่ดีที่เราเห็นว่าดี เขาก็พร้อมใจที่จะน้อมอนุโมทนาด้วย เราก็ ค่อยๆให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แล้วเรา ก็ค่อยๆดำเนินทุกอย่างไปเป็น ขั้นๆดีกว่า ลูกเอ๋ย จงพิจารณาเหตุของตนให้ดีก็แล้วกัน ว่าเหตุเป็นเช่นไรทำไปแล้วผลจะเป็นเช่นไร เราทำไปด้วยความรู้ตื่นในธรรม หรือทำไปด้วยความเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านไปหรือเปล่า ใช้ความอยากในการทำหรือเปล่า เรานี้ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเราก็ต้องพิจารณาด้วยลูก หากมัน มีคำตอบที่ถูกต้องที่แท้จริงในใจของเราแล้ว เราเลือกที่จะทำสิ่งใดจึงจะไม่ผิดลูก และถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มคนในแบบที่สอง คือบำเพ็ญบารมีจนเต็มในระดับที่ไม่สามารถ เป็นฆราวาสครองเรือนได้อีกต่อไป แต่คนรอบข้างเรา เขาก็รู้และเข้าใจและพากัน ประพฤติปฏิบัติค่อยๆฝึกฝนไป และเลื่อนสู่การเป็นนักบวชขึ้นมา เราก็ค่อยๆปฏิบัติไปเช่นนั้น ทำสิ่งใดก็ตามเมื่อไม่มีผลกระทบแก่ผู้อื่น ผลกระทบก็จะไม่กลับมาที่ตัวของเรา เราก็จะพาให้เขาเหล่านั้น เข้าถึงบุญเข้าถึงคุณงามความดีด้วย ลูกเอ๋ย การที่เรานี่ ค่อยๆเข้าถึงธรรมและแผ่กระแสพลังแห่งธรรมนั้นแก่ผู้อื่น ค่อยเป็นค่อยไป ทุกอย่างก็จะดี ทุกอย่างก็จะถึง ถึงไปพร้อมกันไม่มีสิ่งใดฉุดดึงซึ่งกันและกัน ทุกอย่างก็จะดีไปเอียงเรียบง่าย และถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มคนที่สาม คือบุคคลผู้ถูกบีบบังคับให้ต้องออกบวช ด้วยสภาวะของทางกาย ที่ไม่สบาย หรืออาจจะถูกบีบบังคับด้วยเหตุต่างๆให้ออกบวช เมื่อเราได้ออกบวชแล้ว เราก็จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ทำกิจของเราในการปฏิบัติให้ดี เมื่อเรานี้เข้าถึงธรรม เข้าใจการปฏิบัติทุกอย่างดีขึ้น เราก็จะได้ช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างหลังได้ พระยาธรรมเอ่ย การออกบวช อาจจะมาจากการสร้างสังสมบารมีจนเต็ม ของแต่ละคนจึงไม่สามารถ อยู่ครองเรือนเป็นฆราวาสได้ และการที่จะออกบวช ชีวิตของทุกคนก็จะมีเงื่อนไขมากมายที่แตกต่างกันไปเป็นธรรมดา มีเหตุมีผลในการได้ออกบวชที่แตกต่างกัน บางคนต้องหักดิบ ด้วยการ บวชโดยไม่สนใจไม่บอกใคร บางคนนั้น ค่อยเป็นค่อยไปทุกอย่างจัดสรรปูทางให้ บางคนนั้น ถูกบีบบังคับให้ต้องออกบวชด้วย การเจ็บการป่วยหรือการที่ไม่สามารถอยู่ในทางโลกได้ด้วยเหตุกระทบต่างๆลูกเอ๋ย แต่ละคนก็จะมีเหตุมีผลที่แตกต่างกัน มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันแหละลูก แต่เราจงพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงว่า สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้นั้น มันดำเนินสู่ ความถูกต้องหรือเปล่า คือทำไปด้วยจิตใจที่ฟุ้งซ่านหรือสงบ ทำไปตามเหตุตามผล ที่ควรจะเป็นไปหรือเปล่า เราก็ต้องคิดดูให้ดีๆการทำในแบบที่หนึ่ง แบบที่สองหรือที่สาม ก็ล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ถูก ล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ผิดซ่อนอยู่ในสิ่งที่ทำขึ้นอยู่กับว่าเรา จะทำสิ่งไหน จะทำแบบใดและทำไปด้วยความถูกต้อง อย่างแท้จริงหรือเปล่าหาความถูกต้องในสิ่งที่จะทำนั้น เจอหรือเปล่า และลูกเอ๋ย เมื่อเราได้ออกบวชแล้ว เรามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ พลังของความอยากอันแรงกล้าเพียงชั่ววูบชั่วคราว เมื่อได้บวชจริงแล้ว จิตใจวอกแวก คิดทวนกลับคืน คิดถอยหลังคืนหรือเปล่า หรือว่ามีสติปัญญามากพอที่จะรู้ตื่น ในสิ่งที่ทำมุ่งมั่นตั้งใจ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้สำเร็จ เหลือเวลาอยู่เพียงไม่กี่ปี บนโลกใบนี้ ทุ่มเทและเสียเวลากับโลกมามากแล้ว เราจะดำเนินไปทำไปให้ถึงซึ่งความสำเร็จหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ดวงจิตแต่ละดวงว่าจะมุ่งมั่นได้แค่ไหน พระยาธรรมเอ่ย การออกบวชนั้นลูก มี หลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าเราจะออกในรูปแบบใด ก็พิจารณาตรึกตรองให้ดี หาเหตุหาผลให้ได้และจงมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ถึงซึ่งความสำเร็จ ความสำเร็จของเรา จะกลับไปแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ข้างหลังได้ลูก แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไป แล้วก็จิตใจโลเล ไม่ทำให้ถึงซึ่งความสำเร็จ การขาดทุนหรือปัญหาข้างหลัง เราก็จะแก้ไขไม่ได้เลย ฉะนั้น ไม่ว่าจะออกบวชด้วยรูปแบบใด เมื่อตัดสินใจทำแล้วก็จงตั้งใจทำให้ได้ให้สำเร็จ เพื่อจะได้กลับไปแก้ไขและช่วยเหลือ คนที่อยู่ด้านหลัง ปัญหาทุกอย่างจะจบลงถ้าลูกนั้น มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ปัญหาทุกอย่าง จะไม่มีทางแก้ไขเลย ถ้าหากว่าลูกนั้น ทำไป โดยอารมณ์ชั่ววูบ ทำแล้วจิตใจโลเล เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำชักเข้าชักออกอยู่นั่น ลูกก็จะเจอกับความวุ่นวาย สิ่งกระทบมากมายจะตามมา เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นไม่ว่าลูกทั้งหลาย จะปรารถนาจะออกบวชด้วยเหตุผลใดก็ตาม จงตรึกตรองเหตุผลของตนให้ดีแล้วค่อยทำ ทำแล้วก็ทำให้มันจริงให้มันจัง ทำแล้วให้มันเกิดผลอย่างแท้จริง จึงจะใช้ได้พระยาธรรมเอ่ย เช่นนี้ล่ะลูก พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ การที่พระองค์ ทรงแสดงธรรมให้ลูกได้ฟังนั้น ทำให้ลูกได้เห็นว่า เราทุกคนเมื่อถึงจุดของการบำเพ็ญปฏิบัติที่เต็มแล้ว ทุกคนจะไม่สามารถ อาศัยอยู่ในการครองเรือนได้ และแต่ละคนก็จะมีเส้นทางของตัวเอง ที่จะต้องทำยังไงก็ได้ ให้หาทางออกมาให้ได้ในรูปแบบของตน บางคนอาจ จะหนีมาโดยไม่บอกใคร บางคน ก็อาจจะ ค่อยๆเป็นค่อยไปและมาตามเหตุ บางคนก็ถูกสภาวะภายนอก บังคับให้ต้องมา แต่ไม่ว่าเราจะมาด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราควรที่จะระลึกรู้ถึงเป้าหมายหลักของเรา และมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติ ให้เกิดผล เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
และไม่ว่าเราจะทำด้วยเหตุอะไรก็ตาม จงทบทวนดูให้ดี ว่าเราทำด้วย เหตุของ กิเลสตัณหานำพาลุ่มร้อนให้ทำหรือเปล่า หรือถึงเหตุถึงปัจจัย ธรรมะจัดสรรให้ดำเนินไป เราจำเป็นต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งหักดิบ ข้ามมาเพื่อไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อบททดสอบ สิ่งทดสอบต่างๆ หรือว่าเรานี้ ดำเนินอยู่บนเส้นทางที่เรานี้ ยัง จะต้องค่อยเป็นค่อยไปตามเหตุอยู่ หรือ มีเหตุบังคับให้เราต้องมาแล้ว ต้องละต้องวางจากทุกอย่าง เราก็พิจารณาให้ดี จะได้ไม่ผิดไม่พลาด ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ